วันนี้จะพาทุกคนไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อมิชลินเจ้าเด็ดตรงบรรทัดทองค่ะ ร้านนี้นะคะน้ำซุปเข้มข้นหอมและก็กลมกล่อม และที่สำคัญนะคะ มีเมนูเนื้อให้เลือกหลายอย่าง เมนูหมูก็มีแล้วก็มีพวกเมนูข้าวด้วยค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านเกตุโอชาอยู่ไม่ไกลจาก Stadium One ตั้งอยู่ริมถนนเลยนะคะ ซึ่งที่ร้านเนี่ยเขามีเมนูก๋วยเตี๋ยวเมนูข้าวแล้วก็มีเมนูหม้อไฟที่แถมข้าวฟรี 2 ถ้วย ชามแรกนะคะ แพรจัดเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแองกัสออสเตรเลียชามเนี้ย150 ในชามนะคะก็จะใส่เป็นเนื้อแองกัสสไลด์ค่ะ แล้วก็มีเนื้อเปื่อยเอ็นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้นเนื้อ ซึ่งเนื้อเขานุ่มมาก น้ำซุปนะคะ รสชาติกลมกล่อม แต่ถ้าใครชอบเผ็ดหรือมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ จะเติมเป็นพริกป่นหรือพริกน้ำส้มก็ได้ค่ะ แล้วตัวเนื้อเปื่อยเขานะคะ มีความนุ่มค่ะ ส่วนเอ็นคือนิ่มแบบละลายในปาก แล้วเนื้อแองกัสนะคะก็คือนุ่มไม่เหนียวค่ะ เข้ากันดีกับตัวเส้นบะหมี่แล้วก็น้ำซุปเลยนะคะ เมนูต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นหม้อไฟเนื้อรวมเกตุโอชาค่ะ ชุดนี้ 300 ซึ่งนอกจากหม้อไฟนะคะ เขาจะให้ข้าวสวยมาฟรี 2 ถ้วยด้วยค่ะ ในถ้วยนะคะจะให้มาทางเนื้อสดเนื้อเปื่อยเอ็นเนื้อแล้วก็ลูกชิ้น ส่วนน้ำจิ้มนะคะ แนะนำให้ผสมพริกน้ำส้มพริกป่นแล้วก็น้ำซุปในหม้อค่ะ แล้วเอาไปลองจิ้มกับพวกเนื้อต่างๆนะคะ อยากจะบอกว่ามันเข้ากันมาก รสชาตินะคะจะมีความเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดตัดกันดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบกินเนื้อเยอะๆนะคะ แนะนำให้จัดเป็นแบบหม้อไฟเลยค่ะ จะคุ้มมากๆ และเมนูต่อมานะคะ เราสั่งเป็นข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นที่ร้านนะคะจะใช้เป็นเนื้อเปื่อยนะคะ เอามาผัดกับพวกซอสแล้วก็ใบกะเพราแบบนี้ค่ะ ซึ่งกะเพราของเขานะคะ จะไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำแรงๆเนื้อตุ๋นนะคะ นุ่มมากข้าวสวยก็นิ่มเข้ากันดีเลยค่ะ ชามต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นข้าวหน้าเนื้อออสเตรเลียเกตุโอชาค่ะ เมนูนี้ใช้มันเนื้อผัดทั้งตัวเนื้อแล้วก็ตัวข้าวเลยนะคะ ซึ่งเนื้อเขาใช้เป็นเนื้อออสเตรเลียสไลด์เอามาผัดกับกระเทียมแล้วก็ใส่ซอส ส่วนตัวข้าวก็เป็นข้าวผัดมันเนื้อเหมือนกันค่ะ ซึ่งถ้าใครชอบกินเนื้อนะคะ เมนูนี้อยากจะบอกว่ากลิ่นมันเนื้อคือหอมมาก แล้วเนื้อก็คือนุ่มสุดๆ และที่ร้านมีเมนูลูกชิ้นปิ้งด้วยนะคะ แพรจัดเป็นลูกชิ้นเนื้อมาไม้ละ 20 ลูกชิ้นนุ่มเด้ง ส่วนของทานเล่นเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างค่ะ วันนี้จัดมาทั้งขนมปังหน้าหมูแล้วก็เกี๊ยวหมูทอด ขนมปังหน้าหมูจานละ 55 เสิร์ฟมาคู่กับอาจารย์ ขนมปังกรอบหน้าหมูฉ่ำรสชาติเข้มข้น ส่วนเกี๊ยวกรอบนะคะ แนะนำให้กินคู่กับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเลยค่ะ เข้ากันมากๆ เพื่อนๆลองไปทานกันดูนะคะ